มื้อนี้เมียคนตกปลาสิพาทุกคนไปทำบุญทำทานกันจ้า ไปวัดไปหาปล่อยปงปล่อยปลาพุ่นน่ะแต่ก่อนสิไปก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวทุกคนเบิ่งหิวคักหิวแน่คุณสาแหมจัดก๋วยเตี๋ยวห้าถ้วยบ่อยากสิพากินอิ่มแล้ว โอ้ยบ่มีเงินจ่ายพี่น้องเขาเจ้าบ่รับเงินโอนรับแต่เงินสดบ่มีเงินจักบาทเว้ามากก็อยากหัวเจ้าของขับ Fortuner มากินอย่างดีโกโก้จ้าบ่มีเงินจ่ายได้นั่งหาพี่สาวเอาเงินมาให้อยู่ประมาณเกือบชั่วโมงอายคนก็อายโอ้ยสูเว้าเป็นตาหน่ายคัก <laughs> จนสิโซล้างถ้วยให้เพิ่นพุ่นล่ะดีนะพี่สาวบ้านอยู่ไกลโอ้ยอยากมุดดินแห่งนี้เด้ข่อยอยากอายคนเด้ <laughs> ไปทุกคนจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็รีบไปอายข้าเจ้ามาจ้าเรามาทำบุญที่วัดตำหลุนะคะ ที่สมุทรปราการจ้าใกล้ๆบ้านเราเองเด้อวันนี้เราจะมาปล่อยปลาแล้วก็มากราบพระนะคะ ปกติเราทำแต่บาปนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาเพิ่มบุญบารมีให้ตัวเองบ้างนะคะ เรามาปล่อยปลานะคะ ทุกคนเพราะว่าเราตกปลามาเยอะแล้วค่ะ ก่อนที่จะปล่อยนะคะ ก็ขอพรสวดมนต์อยู่นั่นแหละค่ะทำบุญสิบบาทขอไปร้อยล้านนะคะ โอ้ยเมียคนตกปลาตลกค่ะ บุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ส่งผลให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญในชีวิตนะคะร่ำร่ำรวยๆกันเด้อสาธุจ้า